วิดีโอนี้นะครับจะเป็นจะเป็นการสาธิตขั้นตอนและวิธีการกำหนดห้องเรียนให้กับนักเรียนนะครับผมเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละขั้นตอนนั้นมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เราทำการล็อกอินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดเลือกที่เมนูนะครับระบบงานทะเบียนนะครับ สังเกตทางด้านขวามือนะครับผมที่เมนู หกจุดหนึ่ง นะครับจัดจัดนักเรียนเข้าห้อง โดยการเลือกเองนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีรุ่นนะครับของนักเรียน ให้เราเลือกนะครับ ผมจะทำการเลือกนะครับรุ่นประถมศึกษาปีที่หนึ่งแล้วกันนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดแสดงรายชื่อนักเรียนทั้งหมดนะครับ ก็จะปรากฏนะครับรายชื่อนักเรียนทั้งหมดออกมานะครับผม ทีนี้นะครับ จากตัวอย่างเนี่ย ผมจะทำการนะครับ เลือก นักเรียนนะครับมาหนึ่งคนนะครับให้ ให้เข้าสู่ห้องเรียนนะครับผม ผมจะเลือกที่ นักเรียนนะครับที่ชื่อธันวาคมนะครับ ผมเลือกเครื่องหมายถูกหน้าชื่อนะครับ จากนั้น กดบันทึกรายการที่เลือกนะครับ พอได้ตรงนี้แล้วนะครับให้เราทำการเลือกที่แสดงรายชื่อนักเรียนที่เลือกไว้แล้วนะครับ ก็จะมีชื่อของเด็กชายธันวาคมนะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับกดขั้นต่อไป สังเกตดีๆนะครับผมตรงปีการศึกษานะครับเรานะครับต้องการให้เด็กชายธันวาคมนั้นอยู่ปีการศึกษาไหนนะครับให้เราเลือก ในช่องนี้นะครับ จากตัวอย่างเนี่ย ผมต้องการให้ไปอยู่ปี สองห้าห้าสี่นะครับเทอมสอง ผมก็เลือกนะครับ ให้ไปอยู่ห้องไหนนะครับผมต้องการให้ไปอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ผมก็เลือกชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จากนั้นนะครับกดตรวจสอบ อย่างนี้นะครับไม่มีข้อมูลซ้ำนะครับกดลงมือ จากนั้นกดคลิกที่นี่ครับ นี่ครับ ภาคเรียนที่สองนะครับปีการศึกษาสองห้าสี่นะครับจะมีนักเรียนหนึ่งคนนะครับ ทีนี้เราจะไปตรวจสอบกันนะครับว่ามีชื่อนักเรียนธันวาคมเนี่ยอยู่มัธยมปีศึกษาปีที่หนึ่งจริงๆหรือเปล่านะครับ นี่ครับผมข้อมูลที่ได้นะครับเด็กชายธันวาคมนะครับอยู่ห้องมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับผม แค่นี้นะครับเสร็จสิ้นกระบวนการการจัดห้องเรียนให้กับนักเรียนนะครับ